ก็เลยได้มุมนี้พี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังเผาหน่อไม้อยู่เด้อครับเด้อ เตรียมตัวสำหรับซุปหน่อไม้พี่น้อง เมนูที่ FC หลายๆคนขอมาพี่น้อง ซุปหน่อไม้เด้อ อันผู้ใหญ่บ้านเอ้ยว่าซั่นว่า เอาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิอันเผาก่อนเด้อ เดี๋ยวสิจัดการให้เรื่องซุปหน่อไม้แซ่บๆนัวๆพี่น้อง เอาน้ำแม่นางพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปซุปกัน พี่น้องผู้ใหญ่บ้านต้มหน่อไม้ใส่น้ำแม่นางเด้อพี่น้อง แล้วเฮาใส่ตะไคร้เพื่อเพิ่มความหอมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเตรียมตัวซุปกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แกงหน่อ เอ้ยไม่ใช่ซุปหน่อไม้ น้ำยาข้นๆต้มใส่ตะไคร้ กำลังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาซุปกันเลยเนาะ ชูรส น้ำปลา ปลาร้าพี่น้อง มะนาว ออกส้มจักหน่อยนะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ข้าวคั่ว <coughs> พริกป่น เผ็ดพอดีพี่น้อง หอม อันนี้ลงฝรั่งนะพี่น้อง ซุปเลย โอ้ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่ ซุปหน่อไม้เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ เก็บยอดกฐินไปกับกินกับซุปหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เอามากินหมากๆมันจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย หมากๆจังซี่ กับซุปหน่อไม้แซ่บแต่ว่า พี่น้อง หลายๆนี่ เก็บเอาข้างทางนี่แหละพี่น้องบรรยากาศข้างทางนี่แหละ ยอดงามๆ บรรยากาศข้างทางพี่น้อง บรรยากาศดี ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนสวัสดีครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้ซุปหน่อไม้ตามคำขอของแอนน้อง FC หลายๆคนนะครับเด้อผู้ใดอันขอมาจัดให้เราได้พี่น้องเด้อรับผิดชอบด้วยกดไลค์กดแชร์กดอันกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับเด้อเอามื้อนี้ได้ผักเครื่องเคียงแตกสดๆอยู่พี่น้องผักเก็บอันข้างทางคือเก่ายอดกฐิน เอา
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวมะระมะเขือโอ้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องโหระพาเข้ากันคักๆแตงกวา ไปพี่น้องมากินคำแรกนำกันเลย น้องหมูอ้วนจัดการ FC อันคิดถึงน้องหมูอ้วนหลายๆหลายวันแล้วว่าทำไม่ได้กินข้าวกับอันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านอันซุปหน่อไม้ให้พ่อเพิ่นกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นอยากกินซุปหน่อไม้ นะ แซ่บ หนังไก่
อร่อย
ไก่ทอดก็มี ปีกไก่ทอดก็มีพี่น้อง เอาให้น้องหมูอ้วนแก้เผ็ด น้องกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง เพราะป่านในห้องกินเผ็ดเก่งพี่น้องข่อยก็กินเผ็ดบ่เก่งหรอก นอนกันชิม มาละ <laughs> กลับมาใหม่
งานนี้ได้อยู่นี่
นี่พ่อได้อยู่พี่น้อง คลิปนี้ขอโทษขออภัยนะพี่น้องด้านมืดจังน้อยนะเพราะอันแสงกล้องไม่ได้ ทุกคนมาถ่ายนอกสถานที่
จะซ่อมได้ไหมอ่ะ มันถนัดมือ
เอา น้องบอกไม่ถนัดมือขอใส่สอมพี่น้อง
เนี่ยถ้าใช้ซ่อมถนัดกว่า
เอาที่สบายใจ ผมข้าวเหนียวติดมืออ่ะไม่ใช่คนบ้านนอกอ่ะดูดิ ซุปมันเป็นแซ่บๆพี่น้อง อร่อยไหมต้มหน่อไม้
อร่อย ผู้ใหญ่บ้านทำอะไรก็อร่อย
แซ่บทุกอย่าง มาไทยผงชูรส
ไม่อร่อยไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ทำให้กิน
ปากเป็นไปเนาะ เมื่อกี้ยังเห็นอัน เขื่อนอยู่เลย ทะเลไหม
เขาไม่เรียกร่องเขื่อนเขาเรียกร่องคลอง
เอาร่องคลอง
ร่องคลองศาลาหมู่หนึ่ง
ร่องคลองศาลาหมู่หนึ่งจันทบุรีนะ
บ้านเตาปูน ตำบลช้างข้าม
บ้านเตาปูนตำบลช้างข้าม มาหาให้คลิปพี่น้อง ว่าสิทายอันบรรยากาศให้ ผู้เจ้าเบิ่งงามๆแสงบ่ได้ซ้ำ ก็เลยได้มุมนี้พี่น้อง
ปกติจะมีงานแข่งเรือประจำปี ทุกปีอ่ะ เขาจะมีงานแข่งเรือนะเรือหางยาวอ่ะ
ปีนี้มีไหม
มีไม่รู้ว่าเลยมาแล้วยัง
หมากกระทินยังสิ มากๆพี่น้อง ขอมาก ผู้ใดขอซุปหน่อไม้รับผิดชอบเด้อ กดไลค์กดแชร์ ไก่ว่าง มะเขือ ไม่ค่อยเห็นน้องหมูกันเลย
คนน่ารักอยู่ตรงไหนเขาก็เห็น
ปากเป็นพี่น้อง ครับ
ไม่กิน
อ่ะ
ไม่เห็นกินใบโหระพา
กินอยู่ ผักเยอะ ลูกกินผักอะไรดีก่อน ข้าวเหนียว แดดร้อนก็ต้องทน อยากได้คลิปงามๆมาฝากพี่ๆน้องๆ ฮ้อนปะ ร้อนก็ทนนะ
ร้อนต้องทน
เพื่อคุณผู้ชม เรือหัวลาดออกแล้วพี่น้อง มะระแก่ สนุก ธรรมชาติ
เขาเรียกว่าธรรมชาติ 100%
มีทั้งป่าโกงกางนะ ไม้โกงกางก็เป็นที่ ห่อนจ้ะ
หอน
ลูกไก่ทอด
มีปากโกกลาง เดี๋ยวขึ้นให้ FC ดูมีปากโกงกลางตรงนั้นนะ
เดี๋ยวสิทาย รอบๆให้เจ้าเบิ้ง โอ้หอม
หน่อไม้ที่สวนใช่ไหม
หน่อไม้ที่เก็บมาแล้วนะ เราจะมีอันขั้นตอนวิธีเห็ดให้หมูเจ้าเบิ่งนะ เขาเห็ดจังไรเนี่ย จัง เหรอ ลำวนนี่เก่งเก่ง ฝั่งนี้จะหมดละ
ถ้าใช้มือจิ้มก็ไม่ได้กินนานหรอกไม่ได้กินยากหรอก
บ้าถนัดจ้ะ
ไม่ถนัด
น้องหมูวัน ใช้อันมือไม่ถนัดเด้ออันพี่น้อง
อยากทำตาม FC อยู่ที่บอกให้กินมืออร่อยฟานะ แต่ไม่ถนัดนะ
ใช้ซ่อมดีกว่าใช่ไหม
ใช่
โหระพาพี่น้อง เข้ากัน กับซุปหน่อไม้
เผ็ดร้อนเข้ากัน
จับ ข้าวเหนียวไหม ไม่อยู่ อะไร แตงกวา
แตงกวา
อร่อยไหม ไก่ทอดหาดใหญ่ประจำพี่น้อง ถึงมาให้น้องเมื่อวานกินแก้เผ็ด น้องกินเผ็ดไม่เก่ง แต่ก็อยากกิน อยากพยาบาลเหงา พยาบาลมันไม่มูกินข้าวพี่น้อง เหงาตั้งตัว 10 กว่านาทีละ พอก่อนนะ พอก่อนไหม อัน โดนแล้วพี่น้อง เวลานานไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ เดี๋ยวมันจะเบื่อข่อย
เดี๋ยวพาไปชมวิว
เดี๋ยวพาไปชมวิวพี่น้อง <laughs> เอ้า มันนี่ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนกับสิมาแซ่บๆน้ำนัวให้พี่ๆน้องๆเบิ่งซ้ำนี่นะครับเด้อ ก่อนสิไปก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนครับมีเงินทองใส่หลายๆ แต่ก็ที่สำคัญอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับ
ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube พี่น้องเนาะทั้งสองช่องทางฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปชมวิวกันนะ
ไปชมวิวกันพี่น้อง